สวัสดีครับ ร้าน Patanasin Powershop Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ชุดเซ็ต combo นะฮะจากแบรนด์ ROWEL นะครับ combo set ชุดนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า CSD 201 นะครับเป็นเซ็ตเครื่องมือช่างไร้สายนะครับ 20 โวลต์นะฮะมีการรับประกันนะครับจากทางแบรนด์ ROWEL นะครับ 1 ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวไปดูสินค้าด้านในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
สินค้าทุกตัวที่เห็นในคลิปทางร้านของเรามีจำหน่ายนะครับ จะซื้อผ่านเว็บไซต์ของเราหรือช่องทางต่างๆ ที่ทางร้านลงข้อมูลการติดต่อเอาไว้ให้ก็ได้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
เมื่อเราแกะกล่องนะครับมันออกมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือ ตัวกล่องนะครับตัวนี้นะฮะ จุดเด่นของมันเลยก็คือมันสามารถนำมาต่อกันได้นะครับ กล่องเครื่องมือของแบรนด์ ROWEL เนี่ยถ้าเป็นตัว 20 โวลต์นะครับก็จะได้กล่องเป็นทรงแบบนี้นะครับที่ มีขายอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นตัวสว่านโรตารี่นะครับมีเครื่องเจียนะครับหรือจะเป็นตัวชุดแยกนะครับของสว่านกระแทกกับไขควงตัวนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับก็จะได้เป็น กล่องแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งสามารถนำมาต่อกันได้นะครับ ในอนาคตอาจจะมี เป็นกล่องล้อลากมานะครับหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับในส่วนของสินค้าด้านในกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งแรกที่พบเลยก็คือ คู่มือการใช้งานและใบรับประกันนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ แบรนด์ ROWEL รับประกันให้ 1 ปีนะครับ แบตเตอรี่นะครับในชุดนี้นะฮะจะให้เป็นแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับ ให้มา 2 ก้อนนะครับ สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับดูที่แถบสถานะไฟสีเขียวนะครับด้านข้างตัวแบตนะครับก็ สวยดีนะครับแบรนด์อื่นยังไม่มีทำลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเป็น แท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จตัวนี้จะได้เป็นตัว output 2.2 แอมป์นะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วทีเดียวนะครับสำหรับ แท่นชาร์จ output นะครับ 2.2 แอมป์นะครับต่อมาเป็นตัวสว่านกันบ้างนะครับสว่านตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับมีชื่อรุ่นว่า DBD 500 นะครับเป็นสว่าน 3 โหมดนะครับมีโหมดเจาะมีโหมดขันนะครับและโหมดเจาะคอนกรีตนะครับก็มีแรงบิดนะครับ50 นิวตันนะฮะ ตัวต่อมานะครับเป็นไขควงกระแทกนะครับตัวนี้ก็ เป็นมอเตอร์ brushless เช่นเดียวกันนะครับมีแรงบิดนะครับสูงสุดถึง 230 นิวตันเมตรนะครับก็ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นคู่หูตัวตึงนะครับของแบรนด์ ROWEL นะครับในเวลานี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานของเครื่องตัวนี้กันนะครับ
มาเริ่มกันที่สว่านกระแทก 3 ระบบกันก่อนเลยนะครับ รุ่น DBD 500 แรงบิด 50 นิวตัน จากที่ผมลอง test ดู 1 วันเต็มๆนะครับ สว่านแรงบิด 50 นิวตัน กับงานช่างทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นงานขัน งานเจาะเหล็ก หรืองานเจาะคอนกรีต และงานจิปาถะอื่นๆ ที่พี่ช่างทุกคนต้องเจอนะครับ ในทุกๆหน้างาน เจ้าสว่านตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักๆนะครับ ที่เราจะหยิบมันมาใช้บ่อยที่สุด จากการทดสอบก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันทำงานได้หลากหลายมากๆ และแต่ละงานที่มันทำได้ก็ให้ผลเป็นที่น่าพอใจ อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ งานเจาะเหล็กด้วยดอกโฮซอที่ต้องใช้พลังแรงบิดสูงๆ เจ้าสว่านตัวนี้ก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับ เจาะผ่านได้แบบไม่ยากเย็นอะไร ในส่วนของงานเจาะคอนกรีตนะครับ ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ งานผนังอิฐแดง ผนังอิฐบล็อก ความหนา 10 เซนนะครับ เจาะผ่านได้แบบสบายๆ สำหรับงานคอนกรีตโครงสร้างนะครับ ก็พอเจาะได้อยู่นะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ถือว่าตึงๆอยู่นะครับสำหรับคอนกรีตโครงสร้าง ต่อมาเป็นไขควงกระแทก DID 230 ที่พกแรงบิดติดตัวมามากถึง 230 นิวตัน ก็ไม่ต้องสาธยายสรรพคุณอะไรกันให้มากมายนะครับสำหรับไขควงกระแทกแรงบิดระดับนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะงานขันน็อตจะยาว 5 นิ้วหรือ 6 นิ้ว ยิงกระจายหมดครับ แถมฟังก์ชันและลูกเล่นต่างๆ ยังมีให้เลือกปรับใช้งานมากมาย ผมก็ลองนำมาใช้งานจริงกันเลยนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนน็อตหลังคาโกดังใหม่ เพราะน็อตตัวเก่ายางกันซึมเปื่อยไปหมดแล้วนะครับ ทั้งถอนทั้งยิงใหม่ เจาะรูเก่าบ้าง รูใหม่บ้างนะครับ เครื่องก็ตอบสนองดี ผมปรับแรงบิดไว้เพียงแค่เบอร์ 3 เท่านั้นครับในการใช้งาน แบตเตอรี่ 1 ก้อนก็ใช้งานขันได้ประมาณเกือบ 200 ตัวนะครับ แถมแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 1 ขีดนะครับ เมื่อเสร็จงาน ก็ถูกใจเลยครับ ไขควงกระแทกของ Rowell ตัวนี้นะครับ มีความคล้ายคลึงกับไขควงกระแทกของแบรนด์ Pumpkin ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ รหัสรู้สึกจะเป็น 50261 ซึ่งจะมีหน้าตาที่คล้ายกันระดับหนึ่งเลย แต่ที่เหมือนกันมากที่สุดเลยก็คงจะเป็นที่ตัวสเปคนี่เลยครับ แรงบิดเท่ากัน มีฟังก์ชัน และลูกเล่นต่างๆที่คล้ายกันมาก ใครที่อยากลงลึกถึงฟังก์ชันต่างๆ ของไขควงกระแทก Rowell ตัวนี้ก็สามารถไปดูตัวคลิปนะครับของแบรนด์ Pumpkin ที่ผมทำรีวิวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กลับมาที่ตัวชุด combo ของ Rowell ของเรากันนะครับ CHD 201 ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับ ตอบโจทย์ได้ทั้งงานหนักงานเบา มีการรับประกันคุณภาพให้ถึง 1 ปี ในด้านของราคานะครับ ชุด combo ชุดนี้นะฮะมีราคาชุดละ 4,000 กลางๆนะครับ ไปจนถึง 5,000 กว่าๆ ตามแต่ช่วงเวลาและโปรโมชั่น หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลิงก์สำหรับสั่งซื้อนะฮะผมจะทิ้งเอาไว้
ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ในราคาพิเศษนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เว็บไซต์ของทางร้านเลยนะครับ วันนี้ร้าน Patanasin ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ